ชุมชนอยู่เลยก็มีคนหาด้วยที่ใต้ข่าว
รายงานท่านเมื่อเช้า
อ๋อรายงานแล้วครับท่านรายงานถ้ารายงานแล้วก็จบ หมู่บ้านเราก็รายงานเกี่ยวกับไฟฟ้าอย่างเดียวไม่ต้องออเดอร์อื่นเพราะกระทรวงพลังงาน
แต่ทางนู้นก็ ผู้ผู้สูญผู้สูญหายก็หาเจอแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรนะเออ ไม่ใช่
ตั้งไว้ว่ารอไอ้ทางไอ้ เขตพาราไม่ต้องรอซื้อเลย
ใช้ได้ครับแต่ว่าก็ถ้าหน้าหน้า บ้านทั้งทั้งผู้นำชุมชนทุกส่วนทุกภาคส่วนเลยครับมาช่วยกันหมดทั้งทหารทั้งป่าไม้ทุกคนมาช่วยกันหมดนะ นี่คือกระบวนภาพที่ทุกคนมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูครับ
นี่นี่ต้น เรียนเราไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีใครเป็นอะไร เพราะว่าวันนั้นหยุดเรียนพอดี
ถ้ารองกรมการศึกษาเขตสอง
รอง ผอเขตการศึกษาเชียงรายสองครับพร้อมคณะผู้บริหารของเขตเวียงป่าเป้า
เสียหายเยอะ
เก้า
นี่จะประสานเนี่ย
ขออนุญาตครับท่าน
แล้วตอนนี้จะเรียนยังไงอ่ะมันเรียนไม่มีอะไรไป
เบื้องต้นเบื้องต้นเราจะใช้หอประชุมที่หมู่บ้าน
ก็เบื้องต้นก็จะใช้หอประชุมเลย
ก็คืนนี้พื้นที่นี้เป็นที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงมีการติดตั้งโซลาร์เซลล์
จะมาทำรายการแดดมันมีน้อย
ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารอเนกประสงค์บ้านพักครูก็คือไปไม่ได้เลยเพราะว่าน้ำแรง
นี่สาดสาดครับจากที่นู่นมา
เนี่ยเนี่ยคลองเนี่ย ไหลไปทางนู้น พัดมาครับพัด แรงมากเลยนะ
คือ ภูเขาที่ที่ภูมิภูมิศาสตร์ตรงนี้มันมันมีความ
หนึ่งนะครับ มันไม่ขึ้น ระวังตะปูด้วย
ดูดนะครับดูด
เป็นจากจากห้อง
ได้ไหม เออ มันจะใสแต่ช่วงเมื่อวานมันแค่นี้
ที่น้ำผ่าน
ตอนนี้ครับ ครับมันเป็นน้ำ
แล้วมันก็ไปรวม
มันมาไม่ไม่แรง
ไม่แรง
แค่ผม
ว่าก็มีข้างบนเยอะมากที่โดน เยอะมากรวมแล้ว
ขึ้นไป
คือหลาย คือจากความรัก ปลาต้นไม้ใหญ่นะแล้วมันมารวมรวมรวมแล้วก็เหมือนเชือกไม้
มันเป็น
ที่สั้น มันเป็นไม้ที่รากแผ่ข้างๆก็จะของท่าน ไม่มีใครปลูกเป็นป่า
ขึ้นมาเอง
ขึ้น
อ๋อคือขึ้นมาทดแทน
ใช่ครับขึ้นมา
แบบ
คือของหน้าที่ของชาวบ้านเนี่ยเขาแค่ดูแลไม่ให้ไฟป่า ไม้ก็จะขึ้น
เขาให้สำนักงานไปอ่ะคนแบบแล้วเขาเป็นคนทำป่า
เอ่อไม่ไม่มีนอกจากจะมาอนุรักษ์ กับประกาศเป็นเขตของป่าสงวนก่อน แล้วก็ ชุมชนดูแลกันเองครับตั้งแต่ต้นน้ำมา พอเกิดปรากฏการณ์นี้มันก็เกิด การสรุปบทเรียน เรียนจากผลวิจัย
ไม่เป็นไรผมดู
องค์ความรู้ความยางสรุปได้ว่าป่าตรงนี้เคยเคยเดิมเนี่ยเคยเป็นป่ายาง ถ้าไม่ถูกทำลายมันก็คงจะไม่ธรรมชาติและการปลูกทดแทนระยะยาว
ธรรมชาติมันป้องกันอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
แค่คุณไปตัดวงจรมันก็
ต้องครับ แล้วก็ท่านเรื่องที่ไฟฟ้าที่นี่นะครับ การเดินเรื่องเนี่ยมันติดที่ อี ไอ เอ นะครับ อี ไอ เอ คือการทำผลกระทบสิ่งแวดล้อม ของที่นี่คือต้นน้ำตรงนี้ แล้วเดิมเนี่ยที่เคยเคย ปักเสาฆ่าสัตว์ที่อื่นได้มันมีครมยกเว้น มติครมของท่านนายกยกเว้น แล้วตอนนี้ยกเลิกแล้ว ของเราก็เลยไม่ได้ ปีที่แล้วเท่าที่ผมตามเรื่องในปีที่แล้ว แล้วพอครมตัวนี้ถูกยกเลิกเนี่ยทางเราก็ ทางคสชไม่ได้ส่งเรื่องเข้าไปใน ในที่กระทรวง แล้วก็ติดอยู่ที่ผู้ว่า แล้วของเราก็ไม่ได้ครอบคลุมเรามีรถเจ้าที่ระดับพื้นที่เข้าใจ แต่เรื่องเนี่ยไม่ติด
โกย
เรามีตั้งหลายหมู่บ้าน
กลับแล้ว
จากบ้านผมไม่ปิดตาย
เข้
าไม่ได้ต้องไปทางนี้เหรอ
ไม่ไม่ จากไป
เดี๋ยวปัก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 นี่อยู่
ประมาณสิบโล
เหรอ
ใช่แล้ว
จะทำอะไร
ต้องใช้รถ
มีมีไม่ครบก็ standby มีของยังทำงานไม่ได้
ต่างจากไหม ก็มีเรื่องหนึ่งครับเพราะว่าพื้นที่ที่ ถูกน้ำบ้านบ้านที่เดือดร้อนชาวบ้านบางคนไม่อยาก
จะชาวบ้านไม่อยาก
ครับ
น้องไม่ไม่ได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านคุย ใต้เขาจะมีมูลนิธิต่างๆก็ลูกไปฝากไว้
ไปไปอยู่เรียนข้างล่าง
ตอนนี้มีมีอยู่สามหมู่บ้านครับที่ในในและนอกแล้วก็ ทีนี้คือ จากท่านอำเภอ
เมื่อกี้เมื่อกี้เบื้องต้นก็รายละเอียดว่าว่า
ไม่พอเดี๋ยวเดี๋ยวอันดับแรกตอนนี้ก็ ผมจะไปประสานดูว่าจะช่วยยังไงอยากได้อะไรบอกมาจะพยายามทำให้ส่วนงบงบที่ว่าจะต้องมาสร้างโรงเรียนเนี่ยเดี๋ยวผมจะคุยรัฐมนตรีศึกษาให้ให้เร่งเอามาให้เรายังไง นะเพราะเขาของงบกลางอยู่แล้วตอนนี้
ก็เป็นห่วง ทั่วประเทศไทย
นะ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมยังแล้วเดี๋ยวจะดูถ้าจัดได้ก็จะจัดมาช่วย นะ จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ แล้ว น้ำมัน
เพราะว่าพวกเขาที่หมายเลขหนึ่งร้อย แต่ว่าอย่างน้อยก็สองพันครับค่าน้ำมันรถ
แรง
ห้วยหินลาด
อันนี้เขาอนุรักษ์ดีเด่นด้วยใช่ไหมคะเป็นหมู่บ้าน
ก็ได้รับรางวัล Forest Hero เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์ตรงนี้เดี๋ยว
เอาภาพหมู่ก่อนค่ะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตนั่งหน่อยนะครับ
จิ๊บขยับตรงนิดนึงค่ะ
สักครู่ครับ
เชิญครับเชิญครับ
ถือของใคร
หมายถึงของใครเอ่ย
อันนี้หมายถึงมาบอยเก็บไปเก็บไป
เข้าเลยผมก็ได้
เดี๋ยวจะได้พูดจะบ้างขยับซ้ายนิดนึง
ค่ะขอทราบวัตถุประสงค์ในการลงพื้นที่ในวันนี้
วันนี้ทาง ผมในฐานะรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกลาโหมนะครับท่านณัฐพล นาคพาณิชย์นะครับแล้วก็คณะท่านปลัด แล้วก็ท่านผู้ว่าผู้ว่า การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับแล้วก็ผู้แทนจากสตท นะครับ
ด้านหลังครับ
ในสังกัดกระทรวงพลังงานด้วยนะครับ แล้วก็ได้มา ตอนนี้เข้าไม่ได้นะครับวันนี้ก็ประสานท่านรัฐมนตรีช่วยกลาโหมว่าเดี๋ยวจะพาพาที่นะครับปลัดเล็กนะครับ มาช่วยเคลียร์พื้นที่ให้
จะมา ก็เลยมาดูว่าจะมาแล้วจะไว้ตรงไหนยังไง
ครับ เบื้องต้นน่าจะเป็นศาลาตอนนี้เป็นที่
ย้ายจากยังไม่ทั่วกัน อะไรไม่เป็นไรอะไร แล้วเรื่องดูแลได้ เจ็ดสิบปีนี่ดูแลคนลงได้
เราได้รับบริจาคครับแต่ยังไม่ได้ติดตั้ง พอยังไม่ได้ติดตั้งน้ำก็พาไปหมดเลยครับ
อ๋อนี่ยังไม่ได้ใช้เหรอ
ที่ที่ยังไม่ได้ใช้คือหายไปกับน้ำหมดแล้ว
ไม่ใช่
อันนี้อันนี้ใช้แล้วครับใช้แล้วแต่มันเสื่อมรอเปลี่ยน รอเปลี่ยนมันมีพวกมีคนมาบริจาค แต่รอ
สำหรับโซล่า
ใช่ครับผมแต่ทีนี้ฝนลงมาก่อนน้ำลงมาก่อน
อ๋ออันอันอันลูกนี่ระเบิดเพราะน้ำ ไม่รุนแรงสักที
มันก็เละอยู่แล้ว โดนน้ำระเบิด
ไอ้ดูไอ้ ไม่ไม่อ่ะ ที่แบบ
คือแบตเตอรี่ลูกนี้ค่อนข้างจะนาน
กี่ปีแล้วเนี่ย
น่าจะประมาณสิบกว่าปีครับ
โอ้ยแล้ว
สิบ
ของคณะรัฐมนตรี อยากจะให้พวกเราทุกคนได้ทราบว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ทางคณะรัฐมนตรีทุกคนเป็นห่วง ครับโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรี ทุกคน นะครับ แล้วก็ได้มอบให้ท่านรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับคือท่าน ณัฐพลนาคพาณิชย์เป็นผู้ที่มาประจำในพื้นที่เลยเพื่อจะได้ดูแลแก้ไขปัญหาส่วนผมวันนี้ก็มาพร้อมกับท่าน เอกนัฏ พร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็ท่านสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับแต่ว่าสองท่านเนี่ยย้ายแยกกันไปดูอีกหน่วยจุดหนึ่งเพราะว่าไปพร้อมกันมันจะไม่ทันนะครับ ที่เรามาวันนี้ก็มาจาก ในส่วนของครม.เป็นหลักแล้วก็มีส่วนประจำก็มีท่านปลัดกระทรวงพลังงานนะครับแล้วก็ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมก็ไปกับท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรมแล้วก็ท่านผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับแล้วก็ทาง ผู้แทนของปตท.นะครับเข้ามาด้วยแล้วก็ท่านชัชวาลคงอุดมก็อยากจะมาเห็นสภาพของพวกเรานะครับเพราะว่าท่านตั้งใจจะเอาข้าวมาให้นะครับก็จะมาดูสถานที่ต่างๆด้วย วันนี้ผมก็เช่นเดียวกันครับ จะได้มาดูให้เห็นว่าสถานการณ์เป็นยังไงนะครับก็จะได้นำไปรายงานถูกแล้วก็จะได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ถูกต้องตาม สถานการณ์ ก็ที่ผ่านมาก็ทุกจุดก็ขอบคุณ ทั้งพี่น้องประชาชนที่ช่วยกันคนละไม้คนละมือแล้วก็ทางคณะเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่ทำงานกันอย่างไม่รู้เหน็ดรู้เหนื่อยเพื่อจะแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ทางผมก็จะนำข้อมูลต่างๆไปหารือเพื่อที่จะดำเนินการมาแก้ไขให้โดยเฉพาะ เด็กๆน้องๆเนี่ยนะครับก็มีปัญหาเรื่องของ โรงเรียนโดนน้ำพัดหมดเลยนะครับก็ตอนนี้ทาง หมู่บ้านนี้ก็ จัดที่เรียนชั่วคราวแต่ว่าก็คงจะต้องรีบหางบประมาณรองรับเมื่อสถานการณ์ผ่านพ้นก็จะต้องรีบตั้งโรงเรียนให้น้องอยากได้โรงเรียนใช่ไหม อยากได้ไหม <laughs> ครับก็หลายขนาดเนี่ยตรงนี้ตั้งแต่อนุบาลถึงป หกนะก็เดี๋ยวจะช่วยกันมาดูแลให้นะครับ
แล้วก็ห้าปีเรียนก็จะอยู่แล้วก็เยาวชนก็ได้ทดสอบในตัวของผมก็เล่นที่ได้รับรางวัลเกี่ยวกับยูเอ็นเกี่ยวกับคอร์ฮีโร่ที่ไปรับที่ตุรกีแต่ก็ธรรมชาติก็ธรรมชาติโหดที่จริงเราไม่ได้โทษธรรมชาติคนอาจจะมากเกินไปวันนี้ถือว่าท่านก็มาเห็นมาพบกับประชาชนคือผู้หลักผู้ใหญ่ถ้ามาหาไอ้คนในชุมชนคนในชุมชนก็จะมีกำลังใจถึงแม้เสียใจยังไงก็เอาอะไรไม่ได้แต่ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่มาให้กำลังใจจะมีกำลังใจและจะทำงานต่อเป็นเรื่องมีความสุขวันนี้ก็ทุกท่านอาจจะเอ่ยชื่อไม่หมดก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงแต่การที่ไฟฟ้าขอให้ดำเนินให้เร็วที่สุดเพราะว่าไอ้ช่วงหลังนี่คือการเรียนการสอนใช้ออนไลน์ขายของทางออนไลน์แล้วก็เรียนทางออนไลน์ใช้อะไรต่างๆก็คงจะผ่านทางการไฟฟ้าก็ขอขอบพระคุณทุกท่าน
ท่านครับ
สู้นะ